วันนี้เราจะทำน้ำปลาร้าซาวเส้นนะคะซาวเส้นน้ำปลาร้า เปิดก่อนค่ะ เดี๋ยวเปิดแก๊สนะ โอ้ แรงจัดชัดจริง วันนี้เราจะทำต้มน้ำปลาร้านะคะ ต้มน้ำปลาร้าเราจะทำน้ำขนมจีนค่ะทำน้ำยานะคะ เราจะกินขนมจีน น้ำยาปลาร้า โอเคค่ะนะใส่ปลาร้าเป็นตอนเลยนะ ตอนตอนปลาร้าค่ะนี่ผงนัวค่ะขาดไม่ได้เลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะให้มันนัวนัวแล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะ น้ำตาลเรามีเป็นกระสอบค่ะ กระสอบใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ นัวนัวค่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันสุกนะ ซาวร้อนๆเลยอ่ะระหว่างที่รอนะคะ เราก็เอาเส้นขนมจีนมารอไว้ค่ะ วางไว้เลยนะ ซาวเส้นน้ำปลาร้าขอสองหัวก็พอนะ กินเยอะไม่ดีค่ะ รอค่ะรอ เส้นเหนียวนุ่มมากเลย ซาวน้ำปลาร้าแซ่บแน่นอนค่ะ อันนี้ของเรานะผักกับนะ นี่ผักเน้นๆค่ะ เดี๋ยวน้ำนี้แม่โยเกิร์ตก็จะปิดเครื่องนะ ปิดแก๊ส เตรียมพร้อมเนี่ยค่ะง่ายมาก น้ำปลาร้าแกรกมาเลยค่ะ กองมาเลย โอเค เห็นไหมครับปลาร้ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ วางไว้นี่เลย ทีนี้ก็ สาวเส้นค่ะร้อนๆเลย คนคนคนเลยค่ะทีเนี้ย โอ้ หอมมากค่ะ หอมน้ำปลาร้ายั่วๆเลย เสร็จแล้วนะคะ โอเค เรามาซาวเส้นกันเลยค่ะ ร้อนๆร้อนๆเอางี้เลยเนาะ ซาวร้อนๆเลยอืมแซ่บมากค่ะ อันนี้มาละ อืม น้องก่อน เออเผ็ดมากค่ะ นัวมาก บ๊ายบายค่ะ แซ่บ นัวเข้ากัน